เปิดคลิปด้วยบรรยากาศตอนเช้า P&N Camp Valley ประมาณฝนตกหนักมาก เช้านี้ก็แจ่มใสสุดๆ พยากรณ์ก็ น่าจะมีฝนตอนบ่ายๆ อีกแล้ว นะ ก็ที่นี่มาครั้งที่3ครับ โดยที่ ค่อนข้าง ชอบเพราะว่าล็อกเขาใหญ่แล้วก็ ไม่แพงมากหัว 250 แบบจองล็อกเนาะแบบไม่ใช่แบบมาก่อน ได้ที่ก่อนนะมันก็เลย ค่อนข้าง สะดวก ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องร้อน อยาก มาเมื่อไหร่ก็มาเสียตังไว้ นะ อันนี้ก็เป็น ลานมะฮอกกานี ลานมะฮอกกานี ไกลๆนู้นเป็น VVIP ครับพื้นมันจะเป็นพื้นไม้ครับแล้วก็ ปูนพื้นไม้ มีไม่กี่หลัง จำไม่ได้พื้นที่เท่าไหร่ แต่แพงกว่าอยู่แล้วล่ะ แต่ก็ ที่นี่ก็การจัดการ ดีครับ พื้นเนี่ยเป็นพื้นหิน เทหิน หินกรวดอัดไว้ทั้งหมด ทำให้มันไม่ฝนตกอย่างเมื่อวานเนี่ยมันถ้าเป็นพื้นดินโอ้โห รับประกันความเละเทะแน่ๆก็ปูทุกที่ครับตั้งแต่ทางเข้ามาเนี่ยจนถึงที่เนี่ย คือเป็นพื้นหินทั้งหมดก็ลงทุนค่อนข้างเยอะอยู่นะ เท่าที่ดู มากี่ทีก็ขยายทุกที ขยายไปเรื่อยๆ ไม่รู้ที่เขาไปจบที่ตรงไหน ก็อันนี้เป็นเต็นท์นะครับลานมะฮอกกานี 6A มันก็จะอยู่ริมสุด นะครับ มันก็จะเห็นวิวอยู่ข้างหน้าเนาะแล้วก็แต่ว่า ปัญหาคือห้องน้ำมันไกลครับค่อนข้างไกล แต่คำว่าไกลจริงก็เดินได้แหละ ยกเว้นผู้สูงอายุอย่างพ่อกับแม่จะขี้เกียจหน่อยกลางคืนปวดฉี่ขี้เกียจเดิน เห็นถ้าพาทัวร์ ก็ อันนี้ก็เต็นท์ ทาบกลางไว้ ตากเสื้อผ้าเมื่อคืนฝนมันตกปกติก็ไม่ได้กางตากเฉยๆเพราะ กลัวฝนตก นี่ก็ทาบใหญ่ครับเป็นที่สิงสถิตอยู่ตรงนี้เละไปหน่อยเพราะว่าขี้เกียจเก็บเมื่อคืนฝนมันก็ตกเมื่อย นี่ เรากินข้าวที่ทำกับข้าวแม่ เก้าอี้ใหม่เขาเรียกว่าเก้าอี้ผู้กำกับพับแล้วก็เล็กดีนะ ใส่แจ๊สมาก็เหนื่อยอยู่ ถ้าอันใหญ่ๆครับแล้วก็อันนี้เต็นท์ใหม่ฉลองเต็นท์ใหม่ฝนตกโคเดียก แคนวาส 10x10 นอนสูงมาก 3 เมตรมั้ง คือ ตอนกลางมันก็จะวุ่นๆหน่อยเพราะว่าฝนมันตกมาก ground sheet ก็ ตอนสั่งมาไม่ได้กะไม่พอดีเท่าไหร่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง ground sheet เท่าไหร่ตอนเอาเสาขึ้นเนี่ยค่อนข้างจะ ลำบากเพราะมันลื่นมากแล้วมันเป็นเสาเหล็กเรียบๆเลย ตอนยกนี่โอ้โหลื่นปืดลื่นปืด นะ ลำบากสุดๆเมื่อวานทุลักทุเลมากการกางเต็นท์ที่แบบเหนื่อยใจ แค่โคเดียนะพามาดูฝั่ง นี่ก็ นะ เปิดให้เต็นท์ดู ก็ตัวเต็นท์10 คูณ 10ก็คือ3 เมตรประมาณ3 เมตรคูณ 3 เมตรครับใหญ่มาก ข้างในก็ เสด็จแม่ออกไปแล้วแม่เพิ่งลุกออกไป โอเคข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นวางเตียงสูบลม5 ฟุตเนาะของแม่ของพ่อสูบลม แล้วก็ จะเหลือที่ข้างๆเนี่ยเราก็สิงสถิตอยู่ตรงนี้ไม่ได้แคบนะที่ข้างๆนี่คือกว้างนะ เนี่ย เราก็เนี่ยก็เละไปข้างในยังไม่ได้จัดเลยครับมัวตัวหมด ก็เขาให้นี่มาด้วยเนาะ ไม่รู้เรียกอะไรอ๋อที่วางของแหละเขาให้มา ด้วยแล้วก็ อันนี้ก็แขวนนี่ก็ให้มาแขวนผ้าเต็นท์เอาอะไรโยนเข้าไปก็โยนต้องส่งหนังสือถ้ามีก็โยนเข้าไป นะ ก็ประตูนี่ก็คือ ลูดไป ได้หมด ให้มัน ให้แสงมันเข้าเอาก็จะเป็นแบบนี้ประตู โอ้ประตู เนี่ยด้านบนก็คือนี่มือข้าพเจ้า อ๋อ ขึ้นไปในเกือบสุด หัวยังเหลืออีกบาน แล้วประมาณนี้ครับ พาชมวันนี้อากาศดีมากขอบคุณครับ